สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มี่ก็จะใส่ ชุดไทยโจงกระเบนนะคะ เสื้อคลุมก็แขนยาวมากนะคะ แล้วก็ ปัดเป็น3ส่วนนะคะ เพราะว่าแขนยาวแล้วก็จะได้ไม่ต้องตัดทิ้งนะคะ เพราะว่าฤดูหนาวเราก็จะได้คลุมได้ยาวนะคะ แล้วก็ฤดูร้อนเราก็มาปัดเป็น3ส่วนนะคะ แล้วก็ จะได้ ไม่ได้ตากทิ้งไปนะคะ เราก็จะได้ใส่ทั้ง2ฤดูนะคะ ฤดูหนาวแล้วก็ฤดูร้อนเนาะ วิธีปัดของพี่มี่ก็ ให้มาปัดเป็น3ส่วนนะคะ ก็จะได้เข้ากับบรรยากาศ แล้วก็เข้ากับชุด โจงกระเบนนะ แล้วก็ อากาศช่วงนี้มันก็ร้อนเนาะ เราก็ จะได้ เข้ากับบรรยากาศของ อากาศเนาะ ก็ มีเครื่องประดับใส่ไปด้วยนะคะ แล้วก็ มีหมวก ไม่ได้มีหมวกนะคะ อันนี้มันจะเป็น ผ้ารัดผมนะคะ ก็ ใส่ไปด้วยนะคะ ก็จะได้ เข้ากับ กางเกงนะคะ ชอบใส่ชุดไทยเนาะ ก็ถึงเราไม่ได้ไปวัดก็ไม่เป็นไร เพราะว่า ชุดของเรามันก็ ผ้าไทยก็สวยดีนะคะชอบผ้าไทยแล้วก็ใส่สบายดีนะคะ ก็ ชอบใส่นะ แล้วก็เดินสะดวกด้วยนะคะ ไม่เหมือนกางเกง ยีนส์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ไม่ร้อนนะคะ ก็เวลาฤดูร้อนก็จะไม่ร้อนนะคะ ใส่สบายมากนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะ พากันไปเดินกันแล้วนะคะวันนี้ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนชุดไทยของเราก็ใส่ได้นะคะ ไปไหนก็ใส่ได้นะคะ ก็ อยู่ที่ใจเรานะ ไม่ได้ ว่าคนอื่นมองยังไงก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเป็นชุดของเราเนาะ เราใส่แล้วสบาย สำคัญมากนะคะ See you next city. Bye.